ไง เอาใหม่ ถึงเสี่ยโป้ นี่เฮียโจ้สปอร์ตไลท์ โป้ ช่วยเฮียสักล้านหนึ่งเฮียจะเอามาช่วยภูเก็ต โป้มีตังค์ป่ะ เดี๋ยวช่วงนี้โป้ไม่มีตังค์แต่ถ้าโป้มีตังค์จริงตามที่โป้แม่งชอบอวดอ่ะที่เฮียเห็นอ่ะบ่อยๆอ่ะโป้มึงเอามาช่วยภูเก็ตล้านหนึ่ง แต่ล้านเนี้ยที่โป้มึงให้ภูเก็ตมามันจะเป็นล้านที่ตบหน้ามหาเศรษฐี ขี้เหนียวบางคน ที่ไม่ยอมช่วยภูเก็ต นะโป้ เป็นล้านที่มันอาจจะเป็นล้านแรกที่ทำให้ภูเก็ตระดมเงินบริจาคให้โรงพยาบาล ได้เป็นสิบล้านยี่สิบล้านมหาเศรษฐีภูเก็ตจะได้ตื่นขึ้นมาดูเห็นบ้านเมืองของตัวเอง ที่กำลังจะถึงวิกฤตที่ต้องการความช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้น ส่งคลิปนี้ให้ถึงเสี่ยโป้ซะ ไอ้โป้ถ้าโป้มึงจะบริจาคนะมึง inbox มาบอกเฮียนะเดี๋ยวเฮียส่งเบอร์ให้แล้วเรามาคุยกัน นะฮะร้านเนี้ยจะเป็นร้านนำร่อง นะไหนๆเศรษฐีภูเก็ตยังอาจจะยังลังเลอยู่แต่โป้มึงโชว์หลอยเลย นะ กูเชื่อว่ามึงเป็นคนหลอย นะมึงไม่ใช่คนเอิดเอิดมึงหลอยแต่ถ้ามึงหลอยจริงมึงนักเลงจริง นะมึงอาจจะเป็นเพื่อนกับเฮียได้ นะแล้วเราจะมาช่วยกันทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้นหลายอย่างกูจะพามึงทำในทางที่ถูกที่ต้องแล้วโลกจะจารึกชื่อมึงไว้ นะส่งถึงไอเฮียโป้ซะ นะโป้ ล้านหนึ่งของโป้นะ ที่ที่โป้ให้เฮียมานะ มันจะเป็นล้านแรก ที่ทำให้ภูเก็ตอาจจะมีสิบล้านยี่สิบล้านก็ได้ ผมมั่นใจว่าคนภูเก็ตร่ำรวยอาจจะยังลังเล แต่ลองไอ้โป้เนี่ยนำร่องดูกูไม่ใช่คนภูเก็ตแต่กูให้ไปเลยภูเก็ตเฮียเอาไปล้านหนึ่งเลย ช่วยคนภูเก็ตเลยเฮีย สิ่งที่จะช่วยเราจะช่วยหน่วยงานรัฐส่วนหนึ่งภาคประชาชนส่วนหนึ่ง นะโดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เอาไว้ป้องกันตัวเจ้าหน้าที่ ภูเก็ตเราต้องรอด แต่เราจะไม่นั่งนิ่งงอมืองอตีน รอให้ใครมาช่วยรอให้ ใครก็ได้บินลงมาช่วยเหาะเหินเดินอากาศมาช่วยไม่มีทางเราต้องรอด ในเมื่อคนภูเก็ตเศรษฐีภูเก็ตท่านยังนิ่งอยู่ ไอ้โป้ เฮียก็ไม่ใช่คนภูเก็ตนะมึงแต่ถ้ามึงส่ง มึงช่วยภูเก็ตครั้งนี้ มึงเหยียบภูเก็ตเมื่อไหร่มึงจะเป็นแขก วี ไอ พี ของเฮียทันที ยุงจะไม่ให้ไต่อะไรจะไม่ให้ตอมมึงเลย นะมึงจะไปเหยียบตรงไหนของภูเก็ตยกเว้นสถานที่ราชการ ที่กูไม่สามารถจะพามึงไปได้กูพาไปโรงแรมมึงไม่ต้องออกมึงมาถึงนี่กูเปเต็มดอก นะ เหล้ายาปลาปิ้งมีหมดแต่ขอให้มันพ้นโควิดก่อนถ้ามึงอยากจะช่วยเฮีย มึงอยากได้เฮียเป็นเพื่อนหรือมึงไม่อยากให้ได้กูเป็นเพื่อนมึงก็ไม่ต้องให้แต่ถ้ามึงอยากได้กูเป็นเพื่อนไอ้โป้มึงช่วยกูมาล้านหนึ่ง กูจะมาตบหน้า คนขี้เหนียว รวยๆและขี้เหนียวในภูเก็ต กูจะมาช่วยคนภูเก็ตให้ดู นำร่องให้ดูเพื่อภูเก็ต นะ ไอ้โป้กำลังแจกไอ้โป้มึงมาแจกเฮียดีกว่านะ เสี่ยโป้ กูโจ้สปอร์ตไลท์คนที่ไม่เคยล้อเล่น คำไหนคำนั้น กูนักเลงพอไม่ฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อน นะถ้ามึงสายนักเลงเหมือนเฮียกูกับมึงก็เหมือนกัน นะส่งถึงไอ้โป้นะฮะ จัดไปคลิปนี้เอาสั้นๆแชร์ให้ถึงไอ้เสี่ยโป้มัน ตามนั้นโป้ หวังว่ากูคงไม่ผิดหวังจากมึงนะ ถ้าผิดหวังแล้วไอ้ชิบหายเจอแล้วกูจะถีบตูดให้ด้วยความ เออ